สวัสดีค่ะ Hello ธัญญาธัญพรแซ่อุ้ยค่ะ Young and Fabulous คอหงส์สงขลา เอส เอส วัน ค่ะ ความรู้สึกแรกนะคะ ที่หนูได้รู้ว่าหนูเป็นตัวแทนคอหงส์หนูก็ช็อกไปเลยสิคะ เพราะปกติได้เป็นแต่นางรองค่ะ แต่รอบนี้หนูได้เป็นนางเอกนะคะ และหนูก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ หนูก็อยากจะบอกไว้เลยนะคะว่าคอหงส์เนี่ยมีของดีมากมายเลยค่ะ เช่นข้าวเหนียวไก่ทอด เจดีสแตนเลส สวนสาธารณะหาดใหญ่ มอ และมหาดใหญ่ เป็นต้นค่ะ เป้าหมายของหนูนะคะก็คือการคว้ามงแรก Young and Fabulous Thailand ในนามคอหงส์ค่ะ เย้
Lady to see the show and make it phenomenal. I can't wait the looking back 'cause I'm fabulous.
สวัสดีค่ะ โรส โรสลินชำนินา Young and Fabulous คอหงส์สงขลา เอส เอส วัน ก่อนหน้านี้ โรสได้รับรางวัลรองชนะเลิศ Young and Fabulous ทับเที่ยงตรัง และโรสก็มั่นค่ะ โรสยังไม่หมดไฟ โรสเลยมาที่นี่ ที่คอหงส์และโรสก็มงเลยสิคะ ในฐานะที่โรสเป็นตัวแทน ชาวตำบลคอหงส์หาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่มีของดีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน อาทิเช่น ไก่ทอดหาดใหญ่ ที่มีกลิ่นหอมไปสามบ้านเจ็ดบ้าน สถานที่ท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเจดีย์สแตนเลสสวนสาธารณะหาดใหญ่ และกระเช้าลอยฟ้าที่แรกของประเทศไทย เป้าหมายในการประกวด Young and Fabulous Thailand ล่ะคะ ก็มงสิคะ ไม่ว่าจะตำบลไหนหนูก็ไม่กลัว มาสิคะ หนูจัดเต็ม เป้าหมายของโรส คือการเป็นเยาวชนที่ดี เป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนทุกคน ให้กล้า กล้าที่จะแสดงออกในสิ่งที่ดี กล้าที่จะแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง กล้าที่จะนำเสนอตัวเอง กล้าที่จะนำเสนอของดีประจำตำบลตัวเอง ให้ทุกคนรู้จัก และนี่คือเป้าหมายของโรสค่ะ ขอบคุณค่ะ
Nothing gone. I'm fabulous tonight.